เช้านี้ที่พนมเปญครับผมอยู่ในร้าน บะหมี่คนจีนผมผมเห็นบะหมี่กับเกี๊ยวผมเลยอยากกินครับอันนี้ก็ หน้าตาเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะลองชิมดูครับว่าอร่อยแค่ไหนกำลังจะเดิน ไปทางวัด นะครับ แล้วก็กลับมาที่วังนะ ก็น่าจะได้ภาพสวยๆ วันนี้ครับผม เอ่อเดินจากวัดพนมครับมากลับมาที่ตลาดตรงนี้จะมีถ้ามันจะมองไม่เห็นเนอะ เป็นเนี่ยมองตรงไปตรงนี้จะเป็นวิวตลาดนะครับ ทีนี้ผมเหลือบมาเห็นพี่ผู้ชายที่ทานกาแฟผมชอบกาแฟเย็นมากผมก็เลย ลองทานดูด้วยครับ แก้วละยี่สิบห้าครับ ก็เป็น เอ่อกาแฟเย็น เขมรริมทาง กากๆเลยสุดยอดเดี๋ยวผมลองชิมดู ก็น่าจะ ได้ลมเพราะว่าอยู่ริมตลาดเซ็นทรัลมาร์เก็ตของเขาเลย ว่างๆมาเที่ยว backpack อย่างเงี้ยฮะอิสระฟรีแลนซ์ เดินไปเรื่อยๆไม่อันตรายอะไรมากครับผมแบกกล้อง ตัวเบลอเวลาก็ไม่ไม่มีอะไรผมอาจจะดูกลมกลืนกับชาวเขมรเนี่ย นี่คือบรรยากาศของ Royal Palace ของพนมเปญครับคล้ายๆบ้านเรา คือมีวังแล้วก็มีสนามหลวงข้างๆเป็น park ที่เห็นมุมนี้เป็นตรงไปไกลๆนี่จะเป็นแม่น้ำนะครับที่มาจากโตเลสาบ แล้วก็มีของขายเยอะแยะไปหมด ผมก็โตเตะอยู่แถวนี้ครับถ่ายรูปไปเรื่อยไม่รู้จะทำอะไร ก็กินนู่นนี่นั่นไปเยอะแล้วแต่ของที่นี่แพงนะครับลูกชิ้นมายี่สิบ กินมาม่าผัดหกสิบ กินเมื่อกี้กินน้ำเฉาก๊วยยี่สิบห้ากระป๋องหนึ่งครับ ก็ไม่รู้มันแพงเพราะผมเป็นนักท่องเที่ยวหรือว่ามันแพงอะไรครับแต่ว่า ดูแล้วก็ไม่น่าจะโกงอะไรครับก็ถามก็ตอบไวใช้เงินเขมร ก็ไม่ได้ ดูมันมีพิรุธแต่หลังใดไม่ใช่กินโรงแรม ก็คือคักดีครับเดี๋ยวผมถ่ายรูปต่อดีกว่าไม่รู้ว่าทำอะไร คิดว่ามันจะคึกคักกว่านี้ฮะ ตอนนี้กำลัง เดินไปทาง night market ครับตอนแรกก็ไปอยู่หน้าวังแล้วฝนตกเลยครับดีที่ผมส่งโปสการ์ดทันนะ ก่อนฝนตกส่งเสร็จฝนตกพอดีติดอยู่ที่ร้านโปสการ์ดตอนนี้กำลังเดินไปทาง night market อยู่ริม น้ำโขง ริมแม่น้ำตรงโตเลสาบเนี่ยครับที่เป็นโตเลสาบริเวอร์ จะมีร้านเต็มเลยครับตลอดทางเป็นร้านหมดนั่งเป็นบาร์เล็กๆอ่ะนั่ง ครับตอนนี้ก็ชิลเขาเลยครับเพราะว่าฝนตกอากาศ ชื้นๆเย็นๆนิดๆกินเบียร์ไป กล้องไม่ใช้หรอก